เพราะการที่เรารู้สึกว่าทำอะไรแล้วยุ่งยาก คือสัญญาณบอกว่าสมองต้องทำงานเพิ่มขึ้นหลายขั้นตอน หลายเท่า เพื่อทำสิ่งนั้น หมายความว่าหากเราลงมือทำสิ่งที่ซับซ้อน สมองก็ได้ใช้งานมากขึ้น รหัสของสมองก็คือการทำงานเพิ่มขึ้น เหมือนที่เราได้ยินบ่อยๆว่าถ้าเราเป็นผู้สูงอายุ หรือคนที่อายุมากแล้ว ไม่ได้ใช้สมองเลย ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย คุณก็อาจจะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมมากกว่าคนอื่น เช่นเดียวกันค่ะ ในชีวิตประจำวันของคุณ ถ้าวันนี้คุณไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ คุณไม่กล้าตัดสินใจที่จะเลือกอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเลย คุณก็จะเป็นคนที่อยู่ซ้ำซากเดิมๆค่ะ มีชีวิตแบบเดิม ทำงานแบบเดิม แล้วอาจจะเป็นแบบเดิมแบบนี้ตลอดไปด้วย โดยที่สมองคุณไม่ได้ใช้เพิ่มขึ้นเลย ไม่ได้มีรหัสสมองเพิ่มขึ้นเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องงาน เปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องความสำเร็จ เปลี่ยนแปลงเรื่องการเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิต ให้คุณลองทำสิ่งใหม่บ้างค่ะ การลองทำสิ่งใหม่อาจจะเริ่มจากง่ายๆก่อน เช่น คุณไม่เคยทานอาหารแบบนี้ คุณก็แค่ลองทานดูค่ะ ว่ามันรสชาติเปลี่ยนไปขนาดไหน ความรู้สึกเราเป็นขนาดไหน บางครั้งคุณอาจจะกลัวไปก่อน หรือคิดไปล่วงหน้าถึงผลของมันค่ะ ในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ คุณอาจจะเสนอตัวทำงานใหม่ๆ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน จะเห็นว่าคนที่เขาเจริญก้าวหน้า คนที่มีโอกาสได้2ขั้นเยอะๆ ถ้าทำงานประจำ คนที่มีโอกาสพัฒนาตัวเองสูงๆ เขามีโอกาสแล้วเขารับทันทีค่ะ เขากล้าที่จะเสี่ยง เขากล้าที่จะลอง เขากล้าที่จะลองผิดลองถูกแล้วเริ่มต้นค่ะ หลายคนที่ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะลอง หลักๆแล้วสิ่งที่คุณกลัวคือ คุณกลัวความล้มเหลวนั่นเองค่ะ มนุษย์กลัวความล้มเหลวมากๆ ในความเป็นจริงค่ะ คุณอาจจะแปลความล้มเหลวผิดไป คุณเป็นแบบนี้ไหมคะ รู้ทั้งรู้ว่าถ้าทำงานนี้คุณมีรายได้เพิ่ม ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองลองงานนี้ คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนและเร็วขึ้น ถ้าทำงานนี้ได้คุณจะประสบความสำเร็จ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเงิน ฉันทำไม่ได้ ไม่ใช่ตอนนี้ เหตุผลจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วค่ะ มีเรื่องเดียวเลย เรื่องไม่กล้าลองสิ่งใหม่ กลัวความล้มเหลวค่ะ คุณไม่ได้ไม่มีเวลา คุณไม่ได้ไม่มีเงิน คุณไม่ได้ไม่มีทุน คุณไม่ได้จัดอะไรไม่ได้ แต่สิ่งที่กลัวก็คือ กลัวว่าคุณจะล้มเหลว กลัวว่าถ้าคุณลองเปลี่ยนสิ่งใหม่ ความสำเร็จมันจะไม่เท่าเดิม คุณจะรู้สึกล้มเหลว คุณจะรู้สึกเสียความมั่นใจ แค่นั้นเองค่ะ สิ่งที่คุณกลัว ส่วนใหญ่ให้ความหมายของคำว่าความล้มเหลวผิดไป บางคนตีความหมายของคำว่าล้มเหลว คือเป็นเรื่องที่ผิด เป็นเรื่องที่ไม่เก่ง เป็นเรื่องที่ไม่ดีพอ ในความเป็นจริงค่ะ ความหมายของคำว่าความล้มเหลว มีแค่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคุณในครั้งนั้นๆ มันไม่ได้สอดคล้องกับความตั้งใจแค่นั้นเองค่ะ ถ้าความหมายของความล้มเหลวจริงๆมีแค่นี้ แล้วคุณไม่ตีความหมายผิดไปว่าถ้าฉันทำไม่สำเร็จ หรือถ้าฉันล้มเหลว ฉันเป็นคนไม่เก่ง ฉันเป็นคนไม่ดีพอ ฉันเป็นคนไม่มีคุณค่า ความล้มเหลวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวค่ะ คุณสามารถลองผิดลองถูก เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ซ้ำๆ แล้วเอาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาพัฒนาตัวเอง แล้วมาต่อยอดแค่นั้นเองค่ะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วความล้มเหลวหรือความสำเร็จ เป็นแค่คำที่เราใช้อธิบายผลลัพธ์แค่นั้นเองค่ะ มันเป็นแค่คำที่เราใช้อธิบายผลลัพธ์จากการทำอะไรก็แล้วแต่เท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเข้าใจความล้มเหลวชัดเจน คุณต้องไม่กลัวที่จะเจอความล้มเหลวค่ะ เพราะมันแค่ผลลัพธ์ที่ไม่สอดคล้องกับความตั้งใจแค่นั้น ลองคิดตามค่ะว่าถ้าคุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ มันมีคำตอบ2อย่างค่ะ ก็คือผลลัพธ์ตรงกับความตั้งใจของคุณ กับผลลัพธ์ไม่ตรงกับสิ่งที่คุณตั้งใจให้เกิด ถ้ามันไม่ตรงคุณก็แค่เปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ค่ะ ถ้าตรงหรือดีอยู่แล้ว คุณก็แค่ทำต่อแค่นั้นเองค่ะ เมื่อคุณอยากจะพัฒนารหัสของสมองเพิ่มขึ้น อยากจะก้าวไปข้างหน้า เริ่มต้นเผชิญกับความล้มเหลว หรือการกลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าง่ายๆค่ะ ด้วยการรับทำสิ่งใหม่ๆ ลองเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ ลองออกไปใช้กิจวัตรประจำวันคนเดียว เดินทางท่องเที่ยวคนเดียว อาสารับงานใหม่ที่ไม่เคยทำ ถือเป็นความท้าทายค่ะ และผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหน ก็ให้คุณโฟกัสแค่ว่า ฉันทำสิ่งใหม่แล้ว ผลลัพธ์เป็นที่ถูกใจ หรือผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่ถูกใจแค่นั้นค่ะ คุณไม่ต้องโฟกัสว่าฉันล้มเหลว หรือฉันประสบความสำเร็จ ลองคิดดูง่ายๆค่ะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว ถ้าวันนี้คุณต้องการเติบโตหรือต้องการเดินไปข้างหน้า เหตุผลที่ไม่กล้าลงมือทำ เหตุผลที่ไม่กล้าลงมือทำ ที่คุณใช้เป็นข้ออ้างมาตลอดว่าไม่มีเวลา ฉันทำไม่ได้ ไม่มีทุน หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ วันนี้คุณลองทะลุขีดจำกัดของตัวเองนะคะ ด้วยคำถามง่ายๆว่า ฉันทำอะไรได้อีก ฉันทำอะไรได้อีก แล้วยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ถ้าคุณมีกลุ่มเพื่อน2คนกลุ่มแรก พร้อมที่จะท้าทายตัวเอง และทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ชีวิตเขาจะเป็นแบบไหน กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นั่งนิ่งอยู่กับที่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่กล้าที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเลย มีคำถามค่ะว่า คุณจะมีชีวิตยืนยาวไปทำไม ถ้าทั้งชีวิตหรือตลอดชีวิต คุณทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ โดยไม่มีอะไรตื่นเต้นและท้าทายคุณเลย ลองคิดดูนะคะ ว่าความท้าทายนั้นมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความสุข มีความตื่นเต้น มีเป้าหมายในชีวิตและมีพลังบวกมากขนาดไหน อย่ากลัวที่จะล้มเหลวค่ะ ถ้าวันนี้คุณต้องการความสำเร็จ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ